ในวันที่ 26 เมษายนนี้ เวลา 15 นาฬิกาค่ะ คุณทักษิณอดีตนายกรัฐมนตรี เตรียมที่จะเปิดพื้นที่สวนสาธารณรถไฟ อบจ.เชียงใหม่ ให้กับประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมรดน้ำดำหัวขอพร เนื่องในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ ที่ก็ต่อเนื่องไปจนถึงเดือนเมษายนเลยนะคะ โดยสวนสาธารณรถไฟแห่งนี้ค่ะ ก็เป็นพื้นที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทย ซึ่งก็อยู่ในความดูแลของอบจ.เชียงใหม่ แล้วก็ถือว่าเป็นพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ที่ถูกพัฒนาให้เป็นปอดแห่งใหม่ของชาวเชียงใหม่ค่ะ
แต่ว่าไฮไลท์จริงๆจะอยู่ที่วันอาทิตย์ที่ 27 เมษายนนะครับ เพราะว่าคุณทักษิณเนี่ยมีกำหนดการจะขึ้นเวทีปราศัยช่วยผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยหาเสียงนะครับ ก็เป็นผู้สมัครนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลนครเชียงใหม่ ในเวทีวันอาทิตย์ที่ 27 จะมีเจ๊แดงเยาวภาวงศ์สวัสดิ์ที่เป็นน้องสาวคุณทักษิณนะครับ แล้วก็คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ที่เป็นน้องเขยอดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยร่วมขึ้นเวทีในการหาเสียงด้วยเท่ากับว่า เป็นการรวมพลังบ้านวงสวัสดิ์เต็มรูปแบบอีกครั้งในสนามเลือกตั้งท้องถิ่น
ค่ะ โดยการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่นะคะ ก็จะเกิดขึ้นในวันที่ 11 พฤษภาคมนี้ แล้วก็กำลังกลายเป็นศึกชิงศรัทธาครั้งสำคัญของเมืองหลวงทางการเมืองของภาคเหนือค่ะ โดยพื้นที่เทศบาลนครเชียงใหม่ก็มีขนาดกว่า 40.2 ตารางกิโลเมตร ครอบคลุมทั้งหมด 14 ตำบล แล้วก็แบ่งออกเป็น 4 แขวงได้แก่ นครพิงค์ กาวิละ เม็งราย และศรีวิชัยค่ะ
ไอ้ ศึกเลือกตั้งนายกเล็กนี่มันก็สะท้อนถึงภาพใหญ่ได้นะ อันนี้หลายคนเขาก็จับตาเพราะว่าเชียงใหม่เนี่ยถือว่าเป็นบ้านเกิดของคุณทักษิณนะครับ อย่างที่ขึ้นหน้าจอตรงหน้าจอนี้คือตัวแทนของพรรคภูมิใจไทยเดี๋ยวเราไล่ก่อนพรรคภูมิใจไทยนี่ใครเป็นตัวแทน
พรรคเพื่อไทยไหมคะ
เอ้ยหรือว่าพี่ ติดใจสีน้ำเงินยังไงนะวะสตางค์
<laughs> พี่เก่งพรรคเพื่อไทยค่ะ คนแรกนะคะก็คือคุณอัศนีบูรณุปกรณ์ค่ะ หรือว่าคุณหน่อย เป็นอดีตนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ มีการกลับมาลงป้องกันแชมป์อีกครั้งในนามของพรรคเพื่อไทยค่ะ โดยมีทางด้านนายพิชัยเลิศพงศ์อดิศรหรือว่าสวก้อง นายกอบจ.เชียงใหม่ แกนนำคนสำคัญของพรรคเพื่อไทยเป็นผู้สนับสนุนค่ะ โดยคุณอัศนีก็เป็นที่รู้จักในแวดวงท้องถิ่นมาอย่างยาวนาน ฐานเสียงเดิมก็ยังเหนียวแน่นในหลายแขวงค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุ แล้วก็ภาคธุรกิจดั้งเดิมในเมืองค่ะ